ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่สามหนึ่งนะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางหาดใหญ่ อีกหนึ่งกิโลเมตรนะครับ จะเข้าจอดที่สถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับ เพื่อรับส่งผู้โดยสาร วันนี้มาแบบตู้ยาวเลยนะครับ ด้านหน้าจะเป็นสะพานลอด ทางรถยนต์ข้ามนะครับ ด้านหน้า วันนี้ทักษิณารัฐที่สามหนึ่งนะครับ ลอด สะพานทางข้ามรถยนต์ บริเวณจุดตัดถนนแสงชูโตนะครับ ก่อนที่จะมุ่งหน้าจอดที่สถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับ ในอีกหนึ่งกิโลเมตรข้างหน้านะครับ